พี่เป็นชายเปล่า พี่เคยเลี้ยงนกอะไรบ้างครับ อายุต่างกันมีลูกได้ไหมครับทำไมพี่ถึงพูดไม่ชัดน่ะ
ร้อยแปดคำถามเกี่ยวกับนกตอบทุกคน ตายแน่
สวัสดีครับผมอาซีครับ
หนึ่ง
ฮะ
นก yellow side พี่อ้วนหรือผอมครับ
หมายถึงไอ้เจ้ากรูเหรอครับไอ้เจ้ากรูเนี่ยพี่ว่ามันก็ไม่ค่อยอ้วนนะและมันก็ไม่ได้ผอมนะ ก็คือมันสมส่วนนะครับไม่อ้วนแล้วก็ไม่ผอม
อาซีอยู่จังหวัดไหนครับ จะมีนำ meeting เอฟ ซี พานกบินอิสระไหมครับ
พี่อยู่อยุธยานะครับถามว่าจะมีนัด meeting เอฟ ซี ไหมก็ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าพี่ไม่รู้นะครับว่าใครอยู่อยุธยาบ้างถ้าใครที่อยู่อยุธยาเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับถ้าถามว่าจะมีนัดไหมก็ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยเขาว่างวันเสาร์อาทิตย์กันเนาะแต่พี่เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่ไม่ว่างนะครับ
พี่ครับ สีของเจ้ากองนี่สีอะไรครับ สีโอพาไลหรือเปล่าครับ
ถามว่าสีเจ้ากองเป็นสีอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูนะครับ พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเจ้ากองเนี่ยเป็นสีอะไรนะเพราะว่ามัน มีเยอะแยะไปหมดเลย
พี่เลี้ยงนกทั้งหมดกี่ตัวแล้วชื่ออะไรบ้าง
พี่เลี้ยงนกทั้งหมดสามตัวนะครับ cockatiel ของพี่เนี่ยชื่อเจ้าจีจี้เลิฟเบิร์ดเนี่ยชื่อเจ้ากอง green cheek ของพี่เนี่ยก็ชื่อเจ้ากรูดนะครับ
ถ้าคลีบปีกนกแล้วจะขึ้นมาใหม่ไหมคะ ตอบด้วยยะคะ อย่ารู้
ขึ้นครับก็ประมาณปีหนึ่งหรือว่าสองปีประมาณปีสองปีเนี่ยนกจะผลัดขนขึ้นมาใหม่เนาะ
ตัวนกอายุต่างกันจะมีลูกได้ให้ครับ
ได้ครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะนกที่อยู่ที่วัยเจริญพันธุ์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนเนาะแต่ถ้าจะให้ดีๆเลยนี่ก็ควรที่จะให้นกเนี่ยอายุหนึ่งปีขึ้นไปนะครับถึงจะพร้อมที่จะผสมพันธุ์กันได้นะ
พี่นกผมไม่ค่อยชอบกินข้าวเลยครับ
ใช่ครับนกพี่ก็ไม่ค่อยชอบกินข้าวเหมือนกันมันก็กินแต่อาหารนะ ล้อเล่นนะครับถ้านกที่ไม่ค่อยชอบกินเนี่ยก็ลองไปหาผลไม้สดหรือว่าวิตามินนกเผื่อๆนกอาจจะอยากกินอาหารขึ้นมานะครับ
นกอายุต่างกันมีลูกได้ไหมครับ
ได้ครับอันนี้คนเดิมปะเนี่ย
พี่ครับผมเลี้ยงนก cockatiel เหมือนพี่เลยครับแต่ทำไมตอนที่ผมเลี้ยงมันบินไปหาคนอื่นตลอดเลยครับพี่นกผมเป็นลูกป้อนนะครับทำไมครับ
อ๋อ น้องก็ควรที่จะฝึก call back นกบ่อยๆนะครับแล้วก็ควรที่จะเล่นกับนกบ่อยๆนะครับนกจะได้ชินกับเรา
พี่อยากได้นกอะไรมากที่สุดคะ
ถามว่าพี่อยากได้นกอะไรมากที่สุดณตอนนี้นะพี่อยากได้นก forpus นะครับ นก forpus
พี่อยากจะเลี้ยงพันธุ์อะไรอีกบ้าง แล้วเจ้าจีจี้ก้องกรูดอายุเท่าไหร่กันแล้วบ้างใครเป็นพี่คนโตสุด พี่รักตัวไหนมากที่สุด พี่อยากเลี้ยงมาคอไหม
พี่อยากจะเลี้ยงนก forpus นะครับเจ้าจีจี้เจ้ากรูเจ้ากองก็อายุก็ประมาณสี่เดือนกว่านะครับเพราะว่าพี่เอามาก็ประมาณเดือนหนึ่งละตอนนี้ก็ได้ประมาณสามเดือนกว่าก็อายุมันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่หรือห้าเดือนนี่แหละถ้าพี่จำไม่ผิดนะคนโตสุดก็น่าจะเป็นเจ้าจีจี้นะครับเป็นพี่คนโตสุดพี่ก็รักสามตัวเท่ากันนะครับเพราะว่า แต่มันงอน พี่ไม่อยากเลี้ยงครับ เพราะว่านกมาคอเนี่ยแพงแล้วก็กินเยอะครับ
หาเพื่อนให้ cockatiel แต่เป็นเพศเดียวกันจะกัดกันไหมคะ และเราควรหาคู่ให้เขาไหมคะ
ถ้าน้องหาเพื่อนให้ cockatiel เนี่ย ถ้าเอามาตอนโตเนี่ยมันก็อาจจะกัดกันนะ ถ้าถามว่าจะหาคู่ให้เขาไหม ก็ถ้าน้องอยากได้ลูกป้อนเนี่ย น้องก็หาคู่ให้มันได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะเลี้ยงมันตัวเดี่ยวๆก็สามารถเลี้ยงได้นะ
มีครับ
หืมมี มีอะไรอ่ะ
เอ๊ะอยู่ตัวคนเดียวหรืออยู่กับใครอ่ะ
พี่อยู่กับไอ้เจ้ากรูดเจ้ากองแล้วก็จีจี้สามตัวครับ
พี่คิดจะเลี้ยงนกอะไรเพิ่มครับแฮชแท็กอยากให้พี่เลี้ยง sun conure
พี่อยากจะเลี้ยงเพิ่มครับ แต่ว่าถ้าถามว่าพี่อยากเลี้ยง sun conure ไหม พี่ไม่ค่อยชอบ sun conure ตรงที่มันเสียงดังอะครับ แต่ถ้าถามว่าอยากเลี้ยงไหมก็อยากเลี้ยงนะ อยากจะลองเพราะว่าพี่ก็ยังไม่เคยเลี้ยง sun conure เลย
ตากล้องตอนที่ไปถ่ายนกบินอิสระคือใครหรอครับ
คนนั้นเขาก็คือแฟนพี่เองนะครับ ถ้าใครอยากเห็นหน้าแฟนพี่เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ
พี่ซื้อนกที่ไหนครับ
พี่ซื้อนกที่ตลาดครับ พี่อยู่อยุธยานะครับ ร้านที่พี่ไปซื้ออยู่ที่ตลาดแกรนครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นเฟซเขาให้ดู
พี่อายุเท่าไหร่แล้วพี่จะซื้อนกอีกไหมครับ
พี่อายุยี่สิบห้าครับ น่าจะซื้อนะ แต่ขอคิดดูก่อน
เลิฟเบิร์ดปล่อยบินอิสระได้ด้วยเหรอ
เลิฟเบิร์ดปล่อยบินอิสระได้ครับ แต่ต้องฝึกมาดีๆนะ และต้องมีจ่าฝูงนำด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลง
ถ้าเลี้ยงลูกป้อนควรมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ และลูกป้อนหนึ่งเดือนควรกกไฟไหมครับ
ถ้าจะเลี้ยงลูกป้อนเนี่ยก็ควรที่จะมีตะกร้าลูกป้อน แล้วก็มีอาหารลูกป้อน syringe ลูกป้อน และถ้าบ้านใครหนาวๆเนี่ยก็ควรจะมีไฟกกลูกป้อนด้วยนะครับ แต่ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ เดี๋ยวลูกสุก อายุหนึ่งเดือนก็น่าจะขนขึ้นแล้วนะ พี่ว่าถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยไม่ต้องกกก็ได้นะครับ
อาหารหลักๆของนกนี่ทานอะไรครับ
อาหารหลักของนกก็จะเป็นธัญพืชนะคะ ก็จะมีเมล็ดทานตะวัน ข้าวโอ๊ก millet เหลือง millet แดง แล้วก็ถั่วลิสงก็ได้ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าผลไม้ก็จะเป็นอาหารรองให้มันนะครับ
พี่ช่วยอธิบายนกเลิฟเบิร์ดขอบตากับไม่ขอบตาหน่อยครับ
นกเลิฟเบิร์ดขอบตาเนี่ยก็จะตัวเล็กกว่าไม่ขอบตาหน่อยนึงนะครับ และนกที่ไม่ขอบตาเนี่ยเขาว่ากันว่ามันจะเชื่องกว่านกที่ขอบตานะ
พี่คะหนูซื้อเลิฟเบิร์ดมาแต่ขนขึ้นเต็มตัวแล้ว แต่ยังเป็นลูกป้อนอยู่หนูจะเลี้ยงเชื่องไหมคะ
พี่ว่าเลี้ยงเชื่องแน่นอนครับ ถ้าน้องฝึกบ่อยๆนะ
เพราะอะไรพี่ถึงเลี้ยงนกสามสายพันธุ์นี้
เพราะว่านก green cheek cockatiel lovebird เนี่ยนกสามสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นนกที่ถือว่าคนตลาดล่างอย่างพี่เนี่ยเอื้อมถึงเนาะ cockatiel ก็เริ่มต้นแค่เจ็ดร้อยบาท เลิฟเบิร์ดก็เริ่มต้นแค่สามร้อยห้าสิบบาทก็ซื้อได้แล้ว green cheek ก็เริ่มต้นแค่พันกว่า ก็ถือว่าคนที่ไม่ค่อยมีสตางค์เนี่ยก็สามารถที่จะเลี้ยงได้ ก็คือมันหาง่ายอะครับ
พี่จะซื้อนกเพิ่มอีกไหม
น่าจะซื้อนะครับ พี่ว่าพี่น่าจะเล็งๆ Forpus กับ sun conure อยู่สองสายพันธุ์นี้นะครับ
นกในชอบกินอะไรบ้าง และตัวพี่เองอ่ะชอบกินอะไรเอามาสองอย่าง
นกในนี่หมายถึงนกพี่ใช่ไหมนกพี่เนี่ยชอบกินข้าวโอ๊กข้าวลายแล้วก็เหล็ดเหลืองก็ทันตะวันนกพี่ก็ชอบกินประมาณนี้นะแล้วถามว่าพี่เองชอบกินอะไรนะครับพี่ชอบกินพิซซ่านะครับแล้วก็ชอบกิน เค เอฟ ซี สองอย่างติ้วๆนี่ถามนี่จะเลี้ยงใช่ไหม
พี่ซื้อนกที่ไหนล่ะครับ และกี่บาทแล้วนกพี่เพศอะไรอ่ะแล้วนกพี่พันธุ์อะไรบ้างอ่ะตอบให้หมดนะครับ
พี่ซื้อนกที่ตลาดกลางอยุธยานะครับพี่ซื้อกี่บาทพี่ซื้อ green cheek เนี่ยพันห้านะครับ cockatiel เจ็ดร้อยบาทแล้วก็เลเบอร์เนี่ยสามร้อยห้าสิบนะครับนกพี่เพศอะไรนะครับพี่ยังไม่ทราบนะครับแล้วก็พี่ยังไม่ได้ส่งไปตรวจเลยว่านกพี่เนี่ยเป็นเพศอะไรนะครับทั้งสามตัวเลยพี่ยังไม่รู้นะครับ
พี่ถ้าเลี้ยงตักแตนลูกบอลสี่ตัว แล้วมันโตทั้งสี่ตัว หลุดตัวหนึ่งแล้วตัวอื่นร้อง แล้วนกบินกลับมาทำไมมันถึงบินกลับมาครับ
ถามว่าถ้าเรามีนกสี่ตัวแล้วตัวหนึ่งบินหลุดออกไปแล้วไอ้สามตัวนั้นมันร้องอักอักอักแล้วทำไมไอ้ตัวที่บินหลุดออกไปถึงกลับมาอ๋อเพราะว่าพวกมันสี่ตัวเนี่ยรู้จักกันคุ้นเคยกันแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้งนะครับแล้วก็ถ้าไอตัวที่หลุดเนี่ยมันก็ไม่ได้จะอยากหลุดหรอกมันก็แค่อยากจะออกไปเที่ยวครับและถ้ามันได้ยินเสียงเพื่อนๆมันเนี่ยมันก็จะบินกลับมาหาเพื่อนๆมันก็จะประมาณนี้นะ
พี่
ว่าไงครับ
พี่ทำไมพี่ถึงพูดไม่ชัดครับ
ทำไมถึงพูดไม่ชัดคำถามนี้นี่เจอบ่อยมากก็พี่เป็นคนพูดไม่ชัดอ่ะทำไงได้อ่ะก็พี่พูดไม่ชัดอ่ะ
นกพี่น่ารัก
ขอบคุณมากเลยนะครับ
พี่เคยเลี้ยงนกอะไรบ้างครับ
พี่ไม่เคยเลี้ยงนกนะครับพี่เคยเลี้ยงแต่กระต่าย
พี่อายุกี่ปีครับ
พี่อายุยี่สิบสี่เข้ายี่สิบห้านะครับ
พี่เป็นชายหรือเปล่าครับ
ไว้แต่ทำไมถามเขาอย่างเงี้ย <laughs> พี่เป็นชายครับ
เอ๊ะชื่อนกจากไหน
พี่ซื้อนกมาจากตลาดกลางอยุธยาครับ
พี่ชื่อนกจากไหน
ก็บอกแล้วไงว่าตลาดกลางอยุธยา
พี่คนที่ไหน
พี่เป็นคนทุกที่ครับล้อเล่นครับพี่เป็นคนที่น่านพี่เกิดที่จังหวัดน่านนะครับและตอนนี้พี่ก็อยู่ที่อยุธยานะครับ
ทำไมกริงชีถึงชื่อเบบี้กรูดครับ
น้องๆรู้จักเจ้ากรูนี้ไหมครับนี่เจ้ากรูนี่โอเคพี่ชอบแล้วพี่ก็อยากให้นกพี่ชื่อเจ้ากรูดก็มีแค่นี้ครับ
หนูอยากให้พี่ทำหนึ่งวันของท่านกอีกาชอบดูมาก
อย่างแรกก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับพี่จะพยายามทำอีกนะครับ
พี่เป็นไรกับตากล้องครับ
เป็นแฟนกันครับ
นกเลี้ยงยากไหมคะ
ถ้าถามว่ายากก็ยากนะครับ แต่ถ้าถามว่าง่ายก็ง่ายนะครับ ต้องเอาใจใส่น้องด้วยนะครับ
ต้องอยู่ในที่แบบไหนคะแพงไหมคะ
อันนี้คือถามถึงนกใช่ไหมครับ นกเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่ที่แพงๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยก็อยู่ในที่ที่หลังคาผุๆรั้วบ้านพังๆ ประตูก็สนิมเกาะนกก็อยู่ได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยก็คือเราต้องเอาใจใส่นกนะครับ
พี่มีแรงบันดาลใจทำไมถึงทำ YouTube
พี่มีแรงบันดาลใจทำไมถึงทำ YouTube พี่เชื่อว่าน้องๆที่เลี้ยงนกทุกคนเนี่ยก็ไม่รู้จักพี่คนนี้นะ พี่คนนี้เนี่ยก็คือพี่โออนุชิตของเรานี่เองนะครับ เราเล่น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 พี่เปรมนะเขาก็คือพี่เปรม Living Room ที่ทุกคนรู้จักนะครับ เขาก็คือหนึ่งในไอดอลของผมนะครับ ที่มีแรงบันดาลใจในการทำ YouTube แล้วก็มีแรงบันดาลใจในการเลี้ยงนกนะครับ ผมเชื่อว่าพี่เขาก็ต้องเป็นไอดอลของคนหลายๆคนนะครับ
และในคลิปนี้เนื่องจากมีความยาวมากจนเกินไป ผมไม่สามารถที่จะเอา หนึ่งร้อยแปด คำถามมารวมในคลิปเดียวได้นะครับ คนที่พี่ยังไม่ได้ยกมาตอบเนี่ยก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ ไว้เจอกันใน อี พี ที่สองนะครับ